ไปเราจะขึ้นไปชั้นสองนะคะ ตรงนี้เป็นในจุด ขึ้นบันไดชั้นสอง อันนี้เป็นในส่วนห้องนอนชั้นสองนะคะ ห้องนอนเล็กนะคะ มีตู้ ตู้นะคะ แล้วก็มีเตียงห้าฟุตนะคะ ป้าศรีมาทดสอบเตียงหน่อยสิ นุ่มไหม ก็โอเคอยู่นะ ไม่ยวบ ตรงนี้เป็นห้องชั้นสอง อ่ะพอละค่ะ